สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน Channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันที่เรื่องของซาอูล ยีเกสนะครับ มีข่าวบอกมาว่านักเตะพร้อมสู้สุดใจเพื่อให้เชลซีเปลี่ยนใจเซ็นสัญญาถาวรกับเขา แม้เชลซีจะมีเป้าหมายที่ชื่นชอบอย่างดีแคนไรส์ก็ตามนะครับ รวมไปถึงเรื่องสัญญาของอันโตนิโอ รูดิเกอร์ เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันว่าจริงหรือไม่จริงที่นักเตะยังดึงเชิงเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลยครับ JIB ร้านขายอุปกรณ์ IT ชื่อดังระดับประเทศเลยนะครับ มีสินค้าให้เลือกเยอะแยะมากมาย ถ้าเกิดสั่งซื้อในกรุงเทพปริมณฑล สามพัน บาทขึ้นไปมีส่งด่วนภายใน สาม ชั่วโมงด้วยนะครับ ช็อปสะดวกปลอดภัยสั่งปุ๊บส่งปั๊บที่ ดับเบิลยู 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 ดอท JIB ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช การันตีคุณภาพคับแก้วแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมใช้บริการอย่างบ่อยนะฮะ สปอนเซอร์ต่อมาของผมครับ นี่เลยครับ ถ้าเกิดใครรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำให้ใช้ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บเลยนะครับ ขายดีแน่นอน อันนี้คือ product แรกๆที่เขามาลงกับช่องผมเลยนะ แล้วก็มีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งด้วยครับ ก็คืออันนี้ครับ สมุนไพรธรรมชาติ ยาธาตุจอมทองนะฮะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะไปอุดหนุนกันได้สั่งซื้อได้ที่ทาง Facebook Fanpage ด้านบนเลยนะครับ โอเคนะครับ ก่อนจะไปดูพวกข่าวสโมสร เรามาดูข่าวทีมชาติกันก่อนดีกว่านะครับ ก็ Official Chelsea รวมมาให้เองเลยครับว่าเมื่อคืนใครไปโชว์ของโชว์ทีเด็ดที่ไหนมาบ้าง มาดูเดนมาร์กก่อนครับ เดนมาร์กเจอกับอิสราเอล แล้วก็เกมนี้อันเดรียสคริสเตนเซนลงเป็นตัวจริงนะครับ พาทีมชนะ ห้าต่อศูนย์ นะครับ เก็บ clean sheet ได้ ทำให้ตอนนี้เดนมาร์กชนะรวด หก นัดนะครับ ในบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป โอกาสเข้ารอบสดใสทีเดียว สถิติของพี่คริสนะ นัดนี้เล่นดีมากนะครับ ผ่านบอลสำเร็จเนี่ย เจ็ดสิบสอง จาก เจ็ดสิบหก ครั้ง เยอะมากนะครับ จ่ายเสียแค่ สี่ ครั้งเท่านั้น เคลียร์บอลไป สาม ครั้ง เข้าปะทะสำเร็จ สาม ครั้ง แล้วก็ลูกดวลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดวลกลางอากาศ หรือว่าดวลภาคพื้นเนี่ย เบ็ดเสร็จแล้วชนะ ห้า จาก หก ครั้งเลยทีเดียว ถือว่าฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้เป็นพี่คริสร่างทอง ทีมชาติตัวจริง สโมสรตัวจริง กลับมาหนนี้ขอให้รักษาฟอร์มให้ดีเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคริสเตนเซนนะครับ ส่วนเจ้าหนูครับ บิลลี่ คลิฟฟอร์ด กิลมอร์นะครับ อันนี้เราปล่อยยืมตัวไปอยู่กับนอริชถูกไหมครับ ก็ ลงช่วยทีมชาติสกอตแลนด์นะครับเล่นเป็นตัวจริงด้วยบุกไปเยือนงานหนักครับออสเตรียแล้วก็เกมนี้สกอตแลนด์เฉือนชนะไปหวุดหวิดหนึ่งต่อศูนย์นะครับมีสิบเอ็ดแต้มตามหลังเดนมาร์กเจ็ดแต้มแต่ว่าก็ยังพอมีลุ้น มีสถิติเกี่ยวกับบิลลี่กิลมอร์ออกมาด้วยนะครับถ้านับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ ของโซนยุโรปนะที่เตะกันในเดือนกันยายนเนี้ยเขาบอกกิลมอร์เล่นดีสุดคนหนึ่งของกองกลางสกอตแลนด์เลยนะครับสัมผัสบอลเป็นอันดับหนึ่งของทีมครับสองร้อยสิบสามครั้งผ่านบอลเป็นอันดับหนึ่งของทีมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครั้งครองบอลชนะการครองบอลยี่สิบสามครั้งก็เป็นอันดับหนึ่งของทีมแล้วก็เข้าปะทะสำเร็จไปเจ็ดครั้งเป็นอันดับสองของทีมอันนี้คือรวมผลงานในเดือนกันยายนที่ผ่านมาแต่ถ้าเกิดเอามารวมกันแล้วเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในหลายๆด้านนะครับเล่นดีต่อเนื่องขอให้ทำผลงานดีแล้วก็ปีหน้ากลับมาลุ้นชิงพื้นที่ชิงตำแหน่งที่เชลซีนะครับแล้วก็จริงๆมีมาเตโอโควาซิชด้วยนะครับเมื่อวานก็ลงเล่นเหมือนกัน ลงตัวจริงแล้วก็ชนะโซโลเวเนียไป สามศูนย์ นะครับช่วยโครเอเชียชนะไปได้นะครับอันนี้คือผลทีมชาติที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ทีนี้ครับมาดูกันที่เรื่องสัญญาฉบับใหม่ของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับหรือชื่อเล่นของเขาคือโทนี่นั่นเองนะครับ รูดิเกอร์สัญญาเหลือปีเดียวนะครับทุกคนทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้ดีแต่ว่าฟอร์มเนี่ยโอ้โหเล่นแบบโหดมากยุคทูเคิลนี่คือเล่นเกรด A เลยนะครับทว่าเรื่องของสัญญาของเขาเนี่ยมีรายงานจากดีนโจนส์นะครับนักข่าวของ Eurosport แต่ก่อนเขาเคยอยู่ Bleacher Report นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาทำ Eurosport แล้วแล้วก็มีจัดรายการด้วย เขาบอกว่าเชลซีกำลังรอการตัดสินใจของรูดิเกอร์ครับเรื่องสัญญาฉบับใหม่ ในขณะที่ตัวนักเตะเองก็กำลังพิจารณาทางเลือกอื่นๆเหมือนกันว่าเฮ้ยมีทีมไหนน่าสนใจปะวะแล้วเดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะอยู่เชลซีต่อไปหรือเปล่า เป็นที่เข้าใจว่ามีหลายทีมสนใจในตัวรูดิเกอร์นะครับเช่นปารีสแซงต์แชร์กแมงที่สนใจมาสักพักแล้วดีนโจนส์บอกว่าปัจจุบันเนี่ย รูดิเกอร์รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์และอยากได้เพิ่มเป็น สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับอันนี้คือตัวเลขที่เขาบอกมานะครับซึ่งถ้าเป็น สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ในข่าวนี้เขาบอกว่าเชลซีไม่ค่อยเต็มใจจ่ายแพงขนาดนั้นทำให้อนาคตยังเป็นที่สงสัยอยู่ จุดนี้เรียนตามตรงครับผมว่าข้อมูลแปลกๆเพราะว่าถ้าเราดูจากแมตต์ลอดูจาก The Athletic ยู เค ที่เป็น tier หนึ่งฝั่งเชลซีเขาเคยพูดเองเลยครับว่ารูดิเกอร์ไม่ค่อย happy ที่ ค่าเหนื่อยของเขาอ่ะน้อยกว่าความเป็นจริงและน้อยกว่าคาลัมฮัสสันโอดอยด้วยโอดอยรับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งถ้าเกิดรูดิเกอร์ได้น้อยกว่าโอดอยนั่นหมายความว่าเงินของเขาต่อสัปดาห์ต้องไม่ถึงแสนสอง ถูกไหมครับแต่ว่าของดีนโจนส์บอกว่าแสนสามแล้วก็อยากขยับไป สองแสน อันนี้ผมเลยยังตั้งข้อสังเกตอยู่นะครับอ่ะแต่มาฟังข่าวกันต่อ ดีนโจนส์บอกว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เชลซีอยากได้ชูสกุนเด้มากๆก็เพราะว่าอนาคตกองหลังยังไม่แน่นอนครับและสโมสรก็มองว่าถ้าเสียลูดิเกอร์ไปเนี่ย เชลซีมันก็ต้องมีการหากองหลังมาเพิ่ม เชลซีอยากให้ลูดิเกอร์อยู่ต่อ โทมัสทูเคิลก็อยากให้ลูดิเกอร์อยู่ต่อเหมือนกัน สถานการณ์ตอนนี้กำลังได้รับการแก้ไขอยู่แล้วก็จะพยายามเคลียร์ให้ทราบโดยเร็วที่สุดนะครับ ก็ข่าวนี้ในมุมของผมถามว่ามีโอกาสเป็นเรื่องจริงไหมที่ลูดิเกอร์เขาจะยังดึงเชิงอยู่ ผมว่าก็น่าจะเป็นเรื่องจริงแหละ เพราะว่าพวกนักข่าว tier หนึ่งหลายคนก็เคยรายงานว่ายังคุยคุยกันอยู่นะครับ นักเตะเหมือนกับก็อยู่กับสโมสรมาแล้วก็มองหาทางเลือกอื่นๆเพิ่มเติมด้วยแม้ว่าปัจจุบันเขาจะเล่นได้ดีมากๆกับเชลซีก็ตามนะครับ ส่วนในมุมของดีนโจนส์นักข่าวคนนี้ ผมว่าก็ก็มีมีถูกบ้าง มีผิดบ้างนะครับ ถ้าให้ตัดเกรดผมว่าก็ พอฟังฟังได้ แต่อย่าเพิ่งเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่า tier สอง สำหรับดีนโจนส์นะครับในความเห็นของผมนะฮะยังยังไม่เท่าพวก tier หนึ่งตามรายชื่อที่ผมเคยยกตัวอย่างมา เช่นแมตต์ลอ นีซ่าคินเซล่าไซมอนจอห์นสันเลียมทูมี่อันนี้ผมว่าเขาเขาการันตีเรื่องเชลซีแล้วแม่นนะครับ แต่ของดีนโจนส์ผมยังให้ tier สองอยู่ก็พอพอฟังได้แต่อย่าเพิ่งเชื่อหมด โดยเฉพาะเรื่องของค่าเหนื่อยเหมือนที่ผมบอกไปครับว่าน้อยกว่าโอดอยแสนสองมันก็ไม่ควรถึงแสนสาม ส่วนถ้าเกิดถามว่าฝีเท้าแล้วก็ฟอร์มปัจจุบันของรูดิเกอร์เนี่ย เชลซีควรให้ค่าเหนื่อยเท่าไหร่ โอ้ผมว่าดูฟอร์มปัจจุบันเนี่ย ผมว่าต้องแสนห้าบวกนะครับ ฟอร์มปัจจุบันรูดิเกอร์นะแสนห้าบวก จะไปถึงสองแสนไหมอันนั้นไม่ทราบครับ มันอยู่ที่การเจรจากัน แต่ผมบอกเลยว่าเอเย่นของของรูดิเกอร์ไม่ได้คุยง่ายๆครับ เอเย่นของรูดิเกอร์ค่อนข้างแสบ เอเย่นจอร์จินโญ่อ่ะ ขายเก่งคุยเก่งถูกไหมแต่อันนี้แสบเลย คนนี้แสบเลยครับ เขาเป็นคนที่เศร้าชอบเสี้ยม ชอบไฟนะครับก็เหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเขาเคยแบบไปด่าอัสเปริโกต้าออกสื่อ บอกว่าโหรูดิเกอร์เหมาะสมเป็นกัปตันทีมแทนมากกว่าอีกอะไรแบบนี้ซึ่งผมว่าหน้าที่ของเอเย่นมันไม่ควรพูดแบบนั้น ผมเลยมองว่าหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้การเจรจาเรื่องสัญญารูดิเกอร์มันล่าช้าเนี่ย ผมว่าเป็นเพราะเอเย่นส่วนหนึ่ง แต่ถามว่าควรเก็บไว้ไหมก็ต้องบอกว่าควรเก็บเอาไว้อย่างยิ่งครับ ฟอร์มรูดิเกอร์ตอนนี้ใช้คำว่า ขาดไม่ได้ นี่นี่นี่ในยุคของทูเคิลนะคือขาดไม่ได้นะครับซึ่งโอเคแหละ เราอาจจะสนใจชูสกุนเด้อยู่ แต่กุนเด้คือตัวแทนระยะยาวของเซซ่าอัสเปริกวยตา แฟนเชลซีก็รู้ครับ ซื้อกุนเด้มาคงไม่เอามายืนเซนเตอร์ตัวซ้ายแทนลูดิเกอร์ถูกไหมเพราะว่ามันจะกลายเป็นแบบ โอ้โห กุนเด้คริสเซนเซนเดฟสามตัวมีสูงแค่คนเดียวคือคริสเซนเซนแล้วตัวไม่ค่อยสูงสองคน โอเคแหละร้อยแปดสิบเอ็ดมันก็พอเล่นได้นะครับ แล้วก็ลูกกลางอากาศของชูสกุนเด้ก็ค่อนข้างดีแต่สองจากสามเนี่ย และตัวไม่สูงผมว่าผมค่อนข้างกังวล ผมมองกุนเด้เป็นตัวแทนระยะยาวของพี่เดฟมากกว่า ถ้าระยะยาวเป็นคริสรูดิเกอร์กุนเด้เออสูงสอง ร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งเอออันนี้ผมว่าเข้าท่ากว่า เพราะฉะนั้นเชลซีควรต้องทำยังไงก็ได้เพื่อเก็บรูดิเกอร์เอาไว้ ถ้าเสียรูดิเกอร์ไปผมบอกเลยว่าเสียหายครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของฝีเท้า แต่ผมว่าเรื่องของ character ด้วย character ความเป็นนักสู้อ่ะ ความเป็นลูกพี่คนหนึ่งอ่ะ แบบคอยช่วย คอย fight คอยฟัด คอยสู้เพื่อผลประโยชน์ของทีมอ่ะ character เนี้ยมันไม่ได้หาง่ายๆ มีความดุในการเล่น ผมว่าเชลซีต้องรั้งลูดิเกอร์ให้ได้นะครับ ส่วนเรื่องของดีแคนไรซ์ครับ มีเหมือนกันครับ นักข่าวคนเดียวกันเลยครับ ก็คือดีนโจนส์ ดีนโจนส์บอกว่าตอนนี้มี สอง ทีมจากแมนเชสเตอร์ครับ จะมาแย่งตัวดีแคนไรซ์ด้วย นั่นก็คือแมนซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่ผ่านมาเชลซีเป็นทีมเต็งนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ง่ายครับ เพราะว่าค่าตัวแพงมาก แล้วเชลซีก็ไปยืมซาอูลยีเกสมาแล้ว นอกเหนือจากดีแคนไรซ์แล้วเชลซียังมีชื่อของจูดเบลลิงแฮมของโบรุเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ออริยองชูอาเมนีของโมนาโกที่อยู่ในข่ายเชลซีสนใจเหมือนกัน ดีนโจนส์บอกว่าไม่ได้มีแค่ สอง ทีมแมนเชสเตอร์นะครับที่สนใจลิเวอร์พูลก็แอบชอบแอบเอี่ยวเล็กๆ ซึ่งซีซั่นนี้น่าจะเป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วของดีแคนไรซ์กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็แย่งกันเยอะครับแมนยูเขาอยากหาคนไปยืนคู่ป็อกบาแมนซิตี้อยากหาตัวแทนระยะยาวแฟร์นันดินโญเชลซีอยากได้ตัวแทนระยะยาวเอ็นโกโลกองเต้เออแย่งกันเยอะครับก็บอกเลยว่าไม่ง่ายแม้ว่าที่ผ่านมาเชลซีจะดูภาษีดีตรงที่ เรามีเมสันเมาส์แล้วเขาก็สนิทกับเมสันเมาส์มีเรื่องของการที่เป็นทีมเก่ากลับสู่บ้านเก่าเหมือนลูกากูอารมณ์แบบเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันแต่มันเป็นประเด็นเชื่อมโยงต่อถึงซาอุลยีเกสในข่าวนี้ครับ ข่าวนี้เขียนขึ้นโดยนิซ่าคินเซล่าของ โก ดอท คอม tier หนึ่งนะครับคนนี้ครับจริงๆข่าวนี้คือนิซ่าเขาไปฟังบทสัมภาษณ์ของซาอูลที่เขาให้สัมภาษณ์กับทางแอปพลิเคชัน Twitch แล้วก็เล่าถึงช่วงเวลาก่อนย้ายมาอยู่กับเชลซีได้คุยอะไรกับเชลซีบ้างเนี่ยซึ่งอันนี้ผมเคยแปลมาฝากแล้วในคลิปสรุปข่าววันที่เปิดตัวซาอูลแต่ท่อนหลักๆก็คือท่อนที่บอกว่า ซาอูลบอกว่าเชลซีสัญญากับเขาว่าจะให้เล่นตำแหน่งกองกลางเพราะเป็นตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดหลังจากที่ตอนอยู่แอตเลติโกมาดริดเนี่ยดิเอโกซิเมโอเน่จับไปเล่นหลายตำแหน่งเหลือเกินนะครับอันนี้คือสาเหตุหลักๆที่เขาเลือกมาแล้วก็มีเรื่องของเกป้าพวกนี้นะครับซึ่งเอาบทสัมภาษณ์ต่างๆมาร้อยเรียงกันเป็นหนึ่งคอลัมน์แต่มันมีท่อนท้ายๆครับท่อนท้ายๆเนี่ย จะไม่ค่อยเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์แล้วท่อนท้ายๆมันคือเป็นเป็นเชิง report เป็นเชิงรายงานแล้วนะครับซึ่งนิซ่าคินเซล่า เขาบอกเลยนะครับว่า ซาอูลตอนนี้ความรู้สึกอารมณ์เหมือนแบบต้องทำดีที่สุด เพื่อให้สาวที่กำลังจีบเนี่ยเปลี่ยนใจไม่ไปคบกับอีกคนหนึ่งเออ feel ประมาณนั้นนะครับคือเขาบอกว่า ซาอูลทราบดีว่าเชลซีก็มีเป้าหมายหลักมิดฟิลด์นะครับเป็นดีแคนไรซ์ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็ดูแล้วเชลซีก็ยังไม่ยอมแพ้ซัมเมอร์นี้มีโอกาสจะกลับไปล่าอีกรอบด้วยแม้ว่าค่าตัวจะมหาศาลมากก็ตามแต่ซาอูลก็รู้ดีครับว่าทุกอย่างมันยังอยู่ในกำมือของเขานะเขามีสิทธิ์ที่จะต่อรองกับเชลซีได้ถ้าเขาดีพอเพราะค่าเซ็นสัญญาถาวรกับซาอูลเนี่ยสามสิบล้านปอนด์เท่านั้นครับถูกมาก ถูกมากนะครับดีแคนไรซ์เนี่ยปีนี้หนึ่งร้อยล้าน ปีหน้าอาจจะลดลงมาเหลือสัก เจ็ดสิบ แปดสิบ แต่ก็ยังยังมีความต่างของของนักเตะสองคนนี้อยู่ในเรื่องของค่าตัว นิซ่าคินเซล่าบอกซาอูลจะพยายามสุดความสามารถที่เชลซีเลยครับ เพื่อให้โทมัสทูเคิลประทับใจ และสมมติถ้าเขาได้ลงเล่นเพียงพอเล่นดีเพียงพอ เขาเชื่อ ว่าต่อให้เชลซีอยากได้ดีแคนไรซ์มากๆ แต่ก็มีโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับเขาเหมือนกัน เหมือนที่เคยทำกับมาเตโอโควาซิชมาแล้ว ยืมตัวมาจากเรอัลมาดริดเล่นดีขอมาดริดซื้อถาวร นะครับ สู้เต็มที่เพื่อให้เธอเปลี่ยนใจนะครับ เอ่อ เรื่องนี้ความเห็นส่วนตัวของ Petr Boat นะครับ ก็ผมว่ากับตัวเลขค่าฉีกสัญญา สามสิบ ล้านปอนด์ให้ฟอร์มมันเป็นคำตอบครับ ถ้าฟอร์มของซาอูล ดีแบบ โอ้โห ดีไม่แพ้จอร์จินโญ่โควาซิชพวกนี้เลยอะ ลงช่วยทีมมีประโยชน์ต่อทีมและเซ็นแค่ สามสิบ ล้านปอนด์ ผมว่ายังไงก็ควรเซ็นครับ ถ้าเล่นดีจริงนะ สามสิบ ล้านปอนด์เป็นตัวเลขที่ไม่ได้เยอะเลยครับ ไม่ได้แพงเวอร์เกินไปเลย ผมว่าถ้าเล่นดีเซ็นเถอะ เรื่องของซาอูล หรือถ้าเกิด เขาเล่นไม่ค่อยดี เล่นลงสนามแค่ สิบ กว่านัด ปรับตัวไม่ได้ อันเนี้ยเราก็แค่ ส่งเขาคืนกลับไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริด แล้วเราก็ค่อยไปล่าดีแคนไรซ์แบบนั้นก็ได้ แต่เบื้องต้นถ้าเล่นดีผมว่าเซ็นไว้ก่อน ส่วนคำถามที่ว่าถ้าเกิดเซ็นมันจะส่งผลกระทบต่อดีแคนไรซ์ไหม อ่าผมเรียนตามตรงว่าส่งผลครับ ส่งผลครับ เพราะอะไร เพราะกองเต้คุยสัญญาฉบับใหม่อยู่ โควาซิชคงไม่ได้ย้ายออกเร็วๆนี้ จอร์จินโญ่แม้เอเย่นจะโอ้โหขายเก่งขนาดนั้น แต่ในเบื้องหลังกระบวนการเบื้องหลัง ฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าคุยสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้ากองเต้จอร์จินโญ่ต่อสัญญาโควาซิชอยู่ต่อ และถ้าเกิดเซ็นซาอูลอีก เราจะมีกองกลางสี่ ถ้าไปเอาดีแคนไรซ์มาเพิ่มจะเป็นกองกลางห้า ซึ่งมันอาจจะเยอะไปนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าเซ็นก็ต้องยอมรับครับว่ามันส่งผลกระทบต่อดีลของดีแคนไรซ์แน่ๆ แต่ถ้าถามว่ามีโอกาสที่ถ้าเกิดเซ็นซาอูลแล้วจะเอาไรซ์ด้วยอีกคนไหม ผมว่ามันขึ้นอยู่กับอนาคตของกองกลางในทีมของเรา สมมติโอเคแหละ จอร์จินโญ่คุยสัญญาฉบับใหม่อยู่ แต่ถ้าคุยตกลงกันไม่ได้ และไอที่เอเย่นชูอัลซานโตสพูดมันดันเป็นเรื่องจริงขึ้นมา อันนั้นก็ไม่แน่ โควาซิชผมว่าไม่เห็นข่าวย้าย กองเต้อันนี้ก็อยู่ต่ออยู่แล้ว ผมว่าปัจจัยหลักถ้าจะวัดก็คือวัดที่จอร์จินโญ่ครับ ซึ่งเบื้องต้นถ้าให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์โอกาสที่จอร์จินโญ่จะอยู่กับเชลซีต่อสูงมากกว่าย้ายออก แต่ก็ยังไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นผมผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัย และอาจจะมีอีกปัจจัยหนึ่งคือ สมมุติซาอูลเล่นพอได้ แต่ยังไม่ถึงกับว่า โอ้โห outstanding โดดเด่นมากๆ อันนั้นเชลซีก็อาจจะไม่เซ็นถาวรก็ได้ แล้วไปซื้อดีแคนไรซ์แทนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ซึ่งถ้าเขาเล่นดีจริงๆอ่ะ เซ็นเถอะครับ เซ็นเถอะเพราะอย่างน้อยๆมันคือของดีการันตีที่เราเห็นแล้ว ลดความเสี่ยงเออสามสิบล้านเล่นแบบนี้แทนคนอื่นได้สบายอันนี้ผมว่าเซ็นเถอะเพราะฉะนั้นถึงผมจะชอบดีแคนไรซ์มากนะเว้ยแต่ถ้าเขาเล่นดีจริงๆผมก็เชียร์ให้เซ็นซาอูล นะครับใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ลองแสดงความเห็นกันมาได้นะครับเรื่องของซาอูลพยายามขอสู้เพื่อให้เชลซีเปลี่ยนใจนะครับจากเรื่องของซาอูลครับมาดูกันที่เรื่องของเกป้าครับอันนี้ก็ชื่นชมโทมัสทูเคิลที่มอบความมั่นใจให้กับเขาเกป้าบอกว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นตอนที่ทูเคิลมาคุมทีมผมได้โอกาสในเกมบอลถ้วยเขาส่งข้อความมาหาผมแล้วก็บอกว่าเขามั่นใจกับตัวผมตั้งแต่วินาทีแรกเลยทูเคิลเป็นคนที่จริงใจมากเขาบอกว่าเขารู้จักผมจากภายนอกแต่ยังไม่รู้ว่าภายในเป็นยังไงแล้วก็อยากจะเริ่มงานกันเขาทำให้ผมรู้สึกมั่นใจทำให้ผมลดความกดดันและสบายใจมากยิ่งขึ้นซึ่งผมทำหน้าที่ได้ดีมากใน เอฟ เอ Cup แต่น่าเสียดายที่เราไม่สามารถเอาชนะได้ในนัดชิงชนะเลิศนะครับเกป้าดูยิ้มแย้มขึ้นนะผมว่าปีนี้นะครับทั้งตอนที่ลงมาเซฟจุดโทษพาทีมเป็นแชมป์ซูเปอร์คัพนัดชิง ยู ซี แอล ก็สไลด์เข่าอย่างเท่เลยนะครับแล้วก็ล่าสุดก็เป็นเพื่อนซาอูลด้วยนะครับดูยิ้มแย้มขึ้นก็สู้นะครับเชียร์อยู่เหมือนกันนะครับถึงแม้ตอนนี้เมนดี้จะฟอร์มดีกว่าแล้วก็ยึดมือหนึ่งอยู่แต่ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้อง่ายๆนะครับสำหรับเกป้าอาริซาบาลากานายยังอายุไม่เยอะยังพอมีเวลาอยู่นะครับจากเรื่องของเกป้านะครับไปดูนี่ดีกว่า สี่ ข้อที่เชลซีต้องตัดสินใจที่ทูเคิลต้องตัดสินใจก่อนดวลกับแอสตันวิลล่าในสัปดาห์นี้นะครับฟุตบอลลอนดอนทำคอลัมน์นี้มานะครับไปได้ดูกันดีกว่าข้อแรกนะครับก็คือ เรื่องของลูกากูนะครับยังไงดีนะครับเพราะว่าเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่ามีอาการ เล็กๆน้อยๆที่ต้นขาเดี๋ยวขอไปเช็คอย่างละเอียดก่อนแล้วค่อยเดินทางกลับมาอยู่กับเชลซีก็ต้องเลือกครับว่าเฮ้ยจะยังไงถ้าฟิตก็คือต้องลงตัวจริงอยู่แล้วครับแต่ถ้าเกิดว่าร่างกายไม่พร้อมจะเป็นยังไงดีจะมีโอกาสคนอื่นลงแทนไหมอันนี้ทูเคิลต้องเลือกข้อสองครับซาอูลจะลงเล่นเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็ซ้อมกับทีมมาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเอ็นโกโลกองเต้ก็สภาพร่างกายยังไม่ฟิตเต็มที่ด้วยเพราะว่าเพิ่งเจ็บไปถูกไหมครับซาอูลจะได้ออกสตาร์ทไหมอันนี้ทูเคิลต้องเลือก ข้อที่สามใครจะแทนริสเจมส์ครับโดนแบนนะครับก็มีอยู่สอง option นะครับไม่เอาโอดอยไปยืนเล่นก็ใช้คริสเซนเซนยืนเซนเตอร์ตัวขวาและขยับเซซ่าอัสเปริโกต้าไปยืนเป็นวิงแบ็คขวาอยู่ที่ว่าจะเลือกแบบไหนนะครับในเกมเจอกับแอสตันวิลล่า แล้วก็อันที่สี่คือถึงเวลาของเทอร์โบติโมหรือยังก็คือติโมแวร์เนอร์นะครับหลังจากที่ทีมชาติเยอรมันฟอร์มดีนะครับยิงต่อเนื่องสองนัดติดเลยนะครับเขาก็เชียร์ว่าลองให้โอกาสติโมแวร์เนอร์ลงเล่นบ้างไหมในเกมที่จะเจอกับแอสตันวิลล่าสัปดาห์นี้นะครับซึ่งการจะเจอกับแอสตันวิลล่าครับตำนานสโมสรเราครับอย่างแพทเนวินออกมาเตือนครับว่าให้ระวังคู่กองหน้าวิลล่าให้ดีก็คือแดนนี่อิงส์กับโอลี่วัตกินพวกเขาทำประตูได้ดีมากแมตช์นี้อันตราย วิลล่าเล่นแบบมั่นใจมากแม้จะไม่มีแจ็คกรีลิชก็ตามเขาเตือนให้ระวังให้ดีนะครับส่วนเกมยุโรปที่จะเจอกับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับเขาบอกว่าให้ระวังอาร์เตมซูบาคนนี้ดังมาสักพักหนึ่งแล้วนะสูงใหญ่ครับหกฟุตหกนิ้วหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าร่างกายแข็งแรงจบสกอร์ดีการดวลกับรือดิเกอร์จะต้องเป็นการดูที่คุ้มค่าตั๋วแน่ๆนะครับเขาก็เขียนคอลัมน์ลงเว็บสโมสรเตือนเชลซีนะครับว่าให้ระวังใครเป็นพิเศษบ้างนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องต้องลุ้นกันคือเรื่องของติอาโกซิลวาเหมือนกันนะครับคือ อ่าต้องบอกแบบนี้ครับมันมีรายงานจากสื่อดังหลายสำนักว่าติอาโกซิลวามีโอกาสโดนแบนห้าวัน ในฐานะนักเตะสโมสรนะครับหลังจากไม่ได้บินไปช่วยทีมชาติบราซิล เดิมทีเจ้าตัวต้องไปรับรับใช้ทีมชาติบราซิลนะครับแต่ว่าบราซิลเป็นประเทศโซนสีแดงถ้ากลับเข้ามาอังกฤษอีกเนี่ยต้องกักตัวสิบวันเลยซึ่งทีมพรีเมียร์ลีกทุกทีมพร้อมใจกันขวางนักเตะไม่ให้ไปเล่นครับลิเวอร์พูลก็ขวางเชลซีก็ขวางทุกทีมขวางหมดซิตี้ก็ขวางครับไม่ให้ไปเล่นทีมชาติดังนั้นมันจะมีกฎของฟีฟ่าออกมาครับว่าถ้าสโมสรขวางทีมชาติแบบนี้เดี๋ยวนักเตะจะต้องโดนแบนในนามสโมสรห้าวันซึ่ง The Athletic ยู เค บอกว่าหากโดนจริงนะครับซิลวาน่าจะพลาดเกมสัปดาห์นี้เจอกับแอสตันวิลล่า แต่พลาดนัดเดียวจบเลย ในทางกลับกันถ้าไปช่วยทีมชาติและกลับมาต้องกักตัวอาจจะพลาด สองถึงสาม นัดสโมสรก็คงมองว่าโดนนัดเดียวคุ้มกว่าโดน สองถึงสาม นัดที่ลงเล่นไม่ได้แต่ว่าการลงโทษอะไรพวกนี้ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการออกมาเขาบอกว่าน่าจะ confirm ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนี้ซึ่งทุกทีมอยากทราบคำตอบโดยเร็วที่สุดจะได้เตรียมตัวให้พร้อมว่านักเตะบราซิลของตัวเองลงเล่นได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเกี่ยวกับเตียโกซิลวาช่วงโควิดนะครับก็ประเทศบางประเทศเป็นโซนแดงในนามของ ยู เค อ่ะเขาก็คงแบบไม่ได้อยากให้เข้ามาได้ทันทีแม้ว่าจะเป็นนักกีฬาอาชีพก็ตามก็ต้องกักตัวสิบวันอย่างของสเปอร์แก๊งอาร์เจนตินาพวกนี้โรเมโรกับโลเซลโซอ่ะเดี๋ยวกลับมาก็ต้องกักตัวสิบวันครับพลาดลงสนาม หนึ่งถึงสอง นัดแต่เห็นว่าของสเปอร์เขาจะไม่กักตัวที่โรงแรมอังกฤษนะเพราะมันซ้อมไม่ได้เขาจะไปกักตัวที่โครเอเชียไปซ้อมที่โครเอเชียและครบสิบวันค่อยเข้าอังกฤษเพราะโครเอเชียเป็นโซนสีเขียวเข้าประเทศได้เลยไม่ต้องกักตัวนะครับ ปิดท้ายครับเรื่องของสโมสรโลกครับมีรายงานจากสื่อญี่ปุ่นมาครับจากสื่อที่ชื่อว่า Kyodo News เขาบอกว่าเหมือนกับทาง สมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับหรือว่า Japan Football Association นะครับ น่าจะตัดสินใจสละสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพสโมสรโลกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับด้วยข้อจำกัดเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า แล้วก็กำลังเจรจากับฟีฟ่าอยู่ฟีฟ่านี่คืออยากให้มีแฟนบอลเข้าชมเต็มสนามแต่ญี่ปุ่นก็เกรงว่าจะทำแบบนั้นไม่ได้ด้วยเหตุผลโควิดซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องเจ้าภาพสำรองรวมถึงวันแข่งขันด้วยนะครับแต่ว่าปกติจะแข่งช่วงต้นเดือนธันวาคม ถ้าถามผมผมว่าก็มีโอกาสออกเป็นกาตาร์นะเพราะปีก่อนกาตาร์ก็จัดมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอ confirm อีกที รอประกาศอย่างเป็นทางการจากทางฝ่ายจัดของ ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอีกทีหนึ่งด้วยนะครับว่าสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นถอนตัวจากการเป็นเจ้าภาพจริงหรือเปล่าเดี๋ยวรอ confirm อย่างเป็นทางการอีกทีแต่เบื้องต้นคือน่าจะถอนตัวนะครับนี่คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากให้ในวันนี้นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับ JIB ครับสั่งปุ๊บส่งปั๊บนะครับช็อปสะดวกปลอดภัยได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท JIB ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับรวมไปถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับไปจัดกันได้เลยแล้วก็มีแก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับลมในกระเพาะนะครับนะก็มียาธาตุจอมทองไปอุดหนุนกันได้เลยนะครับช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย